เทคนิคเคล็ดลับเติบโตแบบก้าวกระโดดนะคะพี่คุณอยากบอกว่าใครที่ตัดสินใจเลือกที่จะเติบโตเลือกที่จะมีชีวิตใหม่ที่เสกสร้างเนรมิตชีวิตตัวเองได้เคล็ดลับนี้เอาไปใช้นะคะเลิกจับกลุ่มปาร์ตี้สังสรรค์ที่มีแต่บทสนทนา บนกลดานินทาว่าร้ายใส่ร้ายและบทสนทนาพลังงานลบๆนะคะเทคนิคเคล็ดลับนี้นะคะเราเปลี่ยนแปลงตัวเองนะคะเอาเวลาคืนมาให้กับตัวเองแล้วไปศึกษาเรียนรู้และพัฒนาคุณภาพชีวิตศักยภาพชีวิตเปลี่ยนไมล์เซ็ด้วยนะคะ